สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม ปีใหม่ปีนี้ครับเราก็เริ่มทำงานกันแล้วฝ่าวิกฤต covid ไปด้วยกันนะครับ วันนี้ทีมงาน อีโค่ ซิสเท็ม เทคโนโลยี ครับ เราจะไปติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ ขนาด ห้า กิโลวัตต์ครับ ในกรุงเทพนะครับ แถวปิ่นเกล้าครับ วันนี้เราจะติดตั้งประมาณ สิบสี่ แผ่นนะครับ ในระบบ on grid ห้า กิโลวัตต์ สาม เฟส เดี๋ยวเราจะไปติดตามชมพวกเราทีมงานติดตั้งกันเลยนะครับ มาเลยครับ อ่าตอนนี้เราก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ ทีมงานกำลังติดตั้ง ระบบเรียวนะครับ mounting อยู่ข้างบนนู้นนะครับ
Okay.